สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ สูตรนี้เด็ดแซ่บมากๆค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีรากผักชี พริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน กระเทียม น้ำปลา น้ำมะนาว แล้วก็น้ำตาลปี๊บ แค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็จะมาเริ่มจากการโขลกรากผักชีแล้วก็พริกกับกระเทียมก่อนนะคะ รากผักชีวันนี้เราจะใช้ทั้งหมด ห้า รากค่ะ หั่นเป็นเล็กๆแบบนี้เพื่อให้สะดวกในการโขลกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากโขลกสามารถนำไปปั่นในเครื่องปั่นเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวที่บ้านจะชอบวิธีโขลกมากกว่าค่ะ เพราะมีความรู้สึกว่ามันจะออกมาแล้วจะมี texture ของตัวพริกของตัวรากผักชี แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ พอดูว่าโขลกได้ประมาณนี้นะคะ ก็ให้เราใส่พริกกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูสวนลงได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะใช้พริกแดงจินดา สิบห้า เม็ด พริกขี้หนูสวน สิบห้า เม็ด แล้วก็กระเทียม ยี่สิบ กลีบค่ะ ปริมาณพริกกับกระเทียมตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ก็ปรับเพิ่มรสได้เลยค่ะ แต่ว่าสูตรที่เราให้ไปวันนี้เนี่ยจะเป็นสูตรที่รสชาติออกมาพอดีเลยนะคะ แซ่บมากๆ ซีฟู้ดสูตรนี้นำไปทานกับปิ้งย่างนะคะ กุ้งเผา อร่อยสุดๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอยเผาปลาหมึกเผาหรือว่าใครจะทานกับกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ก็สุดยอดเลยค่ะ เราก็จะตำโขลกให้แหลกประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ถ้าใครไม่มีเป็นน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใครที่จะให้หวานกว่านี้หรือว่าหวานน้อยกว่านี้ก็ปรับเพิ่มรสเอานะคะ เสร็จแล้วก็คลุกๆให้ทั่วแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นน้ำตาลมะพร้าวเขาก็จะละลายง่ายนะคะ ถ้าเป็นน้ำตาลปี๊บก็อาจจะต้องคนนานหน่อยค่ะ คลุกให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราใส่น้ำมะนาวลงไปได้เลยค่ะ วันนี้เราเป็นน้ำมะนาวคั้นสดเลยนะคะ วันนี้เราใช้ ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลานะคะ ห้า ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ น้ำปลากับน้ำมะนาวเนี่ยอัตราส่วนเท่ากันเลยนะคะ สูตรนี้จำง่ายมากแล้วก็ทำง่ายที่สำคัญอร่อยด้วยค่ะ คราวนี้เราก็คลุกเคล้าเลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆของเรานะคะ ทานกับอะไรก็อร่อยสูตรนี้รับรองเลยค่ะ ว่าติดใจกันแน่นอนค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ